สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับ ผมสิพาเลาะเบิ่งรอบๆ สาพี่น้อง มาเบิ่งบ่อกบผม เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งอยู่ เดี๋ยวนี้มายืนอยู่กลางๆ นี่พี่น้อง พุ้น ทั้งพุ้น ทั้งพุ้นฮวกเด้พี่น้อง เอาฮวกไว้นะครับ อนุบาลฮวก ทั้งนี้อนุบาลลูกกบ นี่ อันนี้หม่องใส่กระชังเก่านะครับ สี่กระชัง ผมบอกเก็บขึ้นมาไว้แล้ว ทั้งพุ้นก็เก็บขึ้นสอง ทั้งนี้ก็เก็บขึ้นมาสอง มันเป็นหกกระชังแล้วพี่น้อง ผมสิพามาเบิ่งวิธีอนุบาล หรือวิธีเก็บรักษากระชังนะครับ อันนี้ผมใส่มา 2 ปีแล้วพี่น้อง อันนี้ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง ปีที่สองเลยพี่น้องกระชังนี่ นี่ทั้งนี้ดีอยู่ มันต้องรักษาเขาดีๆ พี่น้อง มันจั่งค่อยได้ใส่โดน อันนี้ผมเก็บขึ้นมาเมื่อคืนนี่ยังเปียกๆ อยู่นี่ เราต้องขึ้นมาตากก่อนพี่น้องเห็นบ่ บ่ พุ้นผมตากลากไว้พุ้นนะ ข้างๆ บ่อนะครับ แล้วผมเก็บผักตบขึ้นมาไว้พร้อม มันสิแพร่นะครับ แพร่ละหกสานะครับ นี่ผมเอามาคืน มาคืนกับด็อกเตอร์ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ มันจะมีพวกตะกอนนะครับ จับเต็มอยู่เลยนี่ ต้องตากให้เขาจักสามแดดสี่แดดพุ้นนะ แต่บางทีจักแดด นี่ เห็นบ่ครับนี่ ตะกอนด้วยนี่ มันทันแห้งอยู่ เปียกๆ อยู่ นี่ เราต้องรักษาเขาไว้ดีๆ พี่น้อง ระวัง ระวังแต่หนูมากัดตัวนั้น หมาคือบ่มากัดดอก บ่มีปลา บ่มีกบอยู่ในนี่ ถ้ามีกบอยู่ใต้เต้นลงๆ หมาไล่คุบกัดเลยเด้อพี่น้องนี่ ระวังดีๆ เด้อครับ เราต้องบ่ให้มีสัตว์อยู่ในใต้นี่นะครับ อันนี้ตากไว้หมู่กบว่านน้ำเว้นนะครับ นี่ครับ เขาร่อนออกแล้วพี่น้องเห็นบ่ เพียร่อนออกดีๆ เพีย เห็นบ่ครับนี่ร่อนออกแล้ว เพีย นี่ ตะกอนเขาร่อนออกเลยเด้ ต้องตากจนเขาร่อนออกนะครับ นี่ ร่อนออกให้หมดเลยพี่น้อง จั่งค่อยเก็บเลยพี่น้อง ก็ตันบ่ได้เลย ใส่บ่ได้เด้ปีหน้าคันบ่ร่อน บ่เก็บเน่าเลยเด้นะครับ นี่คือการเก็บรักษา การเตรียมเก็บรักษานะครับ นี่ก็เริ่มสิร่อนออกแล้ว หนาปึ๊ดนี่ร่อนดี บางๆ ก็ร่อนดีกันแหละว่า เพราะถ้าถืกแดดนะครับ เริ่มร่อนแล้ว นี่ เห็นไหมพี่น้อง เบิ่งอันนี้มัน อันนี้ดีๆ อยู่นี่ นี่บ่หลายบ่หนาอันนี้นะครับ เอาขึ้นมาว่านในหมู่นี่ หกอัน มันเว้น เอาขึ้นมันเว้นนะครับ นี่ทั้งไต่ผักตบเต็มอยู่นี่ ผมเอาผักตบขึ้นมาไว้ มันหลายนะครับ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ยามแลง เห็นบ่นี่ ร่อนดีนะครับ ปูน พุ่น เห็นบ่ครับ แตกเกือบออกแล้ว มันก็เป็นจังซี่แหละบัดนี้ อันนี้บ่ทันร่อนตัวนี้ มันเปียกๆ อยู่ ฝนตกเมื่อคืน โอ้ย ถืกหมอกมั้ง นี่พี่น้อง หกอันนะครับ อันนั้นนั่นแพผมนั่น เฮ็ดทีนึงหลุดแล้ว ที่ซ่อมใหม่อยู่แพนะครับ เดี๋ยวสิพาดอกเตอร์ซ่อมอยู่นี่ ว่าโมงว่างๆ นะครับ น้ำก็ไหลออกนี่แหละพี่น้อง ไหลเข้านี่ ไหลออกนี่ เมื่อวานลืมปิดน้ำหมู่เพิ่น นี่นาเพิ่นอยู่หั่น มันละขาด น้ำมันก็ไหลลงไปนำนะครับ ผมเลยปิดไว้เมื่อเช้านี่ น้ำไหลแล้วบัดนี้ สบายพี่น้อง ปลาบ่อึดปลา แต่เบิ่งเด้อ ทำไมปลานั่นสิบ่อนตามเลยเด้ ปลาบึกใหญ่นะครับ บ่อนตามนี่ ผมปล่อยไป 2 ปีแล้ว ปล่อยตั้งแต่เฮ็ดสาใหม่ๆ พุ้น ถ้าปีกายนี่ นั่น อันนี้ปลาหยังนี่ ป้อนขึ้นมานี่ ต้องใส่ปลาดุกบ่พี่น้อง แต่ว่าปลาบึกนี่ตามแฮงๆ เด้ คันพี่น้องสิมายามก็มาเด้อ เบ็ดมาใส่ปลาพร้อมครับ ปลาเยอะแยะ อยากกินปลาบ่อึด กินซุมื้อ กินซุมื้อของผม มื้อยามผมมานั่นก็ ผมก็เอาเบ็ดมัด มัด มัด มัดใส่ถุงพลาสติก ใส่ขวดพลาสติก เอาเขียดกบน้อยหมู่มันตาย ปักปั๊บลง โยนปั๊บลงไป คราวเดียวก็ถืกนะครับ กินบ่หวาดบ่ไหว กินหมดปี กินแต่ปลานะครับ ยามมื้อเช้าก็ป่นปลา ยามเว็นก็ปิ้งปลา ยามมื้อแลงก็ต้มปลา พี่น้อง มีแต่ปลาเด้อผม อันนั้นก็กบน้อยนะครับ กบน้อยบ่ค่อยกินนะครับ อยากโดนเขา <laughs> มีแต่อยากให้เขาย้ายบ้าน ไปหาพี่ๆ น้องๆ เป็นการขยายพันธุ์นะครับ อนุรักษ์ลูกกบพี่น้อง อนุรักษ์กบไว้ เต็มนี่มีแต่สระกบผมเลยนี่พี่น้อง มีซุบ่อ มีซุหม่องนะครับ ผมปล่อยเลย บางที่ผมปล่อยเลย ลูกกบผมปล่อยเต็มนี่ ฮอดห้วยพุ้น พุ้นน่ะ เห็นบ่ ปลาบ่อนพี่น้อง ปลาใหญ่บ่อน ปลาหยังก็เขาเอิ้น ปลาบึกมันบ่อนนะครับ เลี้ยวไปนี่มีแต่กบผมล้วนๆ เลยพี่น้อง เต็มเลย มีซุหม่อง ยามนั่นเพิ่นก็มาเบ็ด ชาวบ้านเพิ่นก็เบ็ดมาใส่นะครับ ได้ทุกคนนะครับ ผู้ใดมาใส่เบ็ดนี่ ยามฝนตกเพิ่นก็มาไต่เอานะครับ หลายขนาดกบ เต็มอยู่ เอาคือบ่อนดีแต่กบ โอ้ ปลาบึกว่ามัน 5 โลสิ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เมื่อคืนฝันว่าได้ปลาดุก ปลาบึกตัวหนึ่งนะครับ ว่ามันสิได้ปลาบึกสิมันนี่ บ่หลายอยู่น้ำขุ่นนี่ เห็นบ่เนี่ย ตัวใหญ่หลายนะครับ เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เลาะเบิ่งเล่นๆ นะครับ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ